จ้ะ
นะมือมือที่ ชา
ค่ะ
และเจ็บ
จ้ะ
มันก็หายก็ดีดีขึ้นเยอะเลยค่ะ ดีขึ้นเยอะ
ค่ะ
อ่า ดีขึ้นเยอะ แล้วก็อารมณ์ ที่เคยฉุนเฉียวที่เคย อืม เคยเคย
ใจร้อน
ใจร้อน
<laughs>
ก็ดีขึ้นดีขึ้นโอ้โหดีขึ้นมากเลยค่ะ ดีขึ้นเยอะเลย
ค่ะ คือได้ในเรื่องของอารมณ์แล้วก็ได้ในเรื่องของร่างกาย
ค่ะ ค่ะ
โดยปกติแล้วพี่โอเป็นคนที่แบบใจร้อนอย่างเงี้ย
เป็นคนใจร้อนมาก ใจร้อนมาก คือจะ
ขนาดไหนพี่
มือสามารถพูดให้คนแบบ บ่นให้คนร้องไห้ได้อะ
ขนาดนั้นเลยจริง
<laughs> จริงๆค่ะบ่นให้ร้องไห้ บ่นให้คนอื่นร้องไม่ใช่พี่ร้องนะบ่นให้คนอื่นร้องได้
ๆให้คนที่ฟังคำพูดเรา
ใช่ใช่
ตอนนั้นคือเรารู้สึกยังไงอะพี่ที่เราอยากจะทำแบบนั้นนะคะ
อืมมันเหมือนกับมัน อยากอยากใส่ พูดอะไรแรงๆให้เขาเจ็บใจอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนมันปรี๊ดขึ้นมาแบบไม่ไหวแล้ว
ปรี๊ดขึ้นมาใช่
นะคะ
ก็รู้ว่ามันไม่ดีค่ะแต่ว่ามันมันบางทีมันบังคับตัวเองไม่ได้
แล้วพอหลังจากทำไปแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างพี่
อืมพอทำไปแล้วเนี่ย มันอะไรก็ อืม เห็นอะไรลกหูลกตาพี่ยังเฉยเลยช่างมันช่างมัน
ค่ะ
ไม่ไม่เป็นไรช่างมัน
อันนี้คือหลังจากที่เรา
ทำค่ะใช่ใช่
รักษาฝังเข็มไป นะคะ ตอนนี้คือเห็นว่าคนรอบๆตัวเราสังเกตได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของอารมณ์
ใช่ค่ะ
เขาทักว่ายังไงบ้างพี่
ลูกๆก็จะบอกว่าแม่อารมณ์เย็นเนาะ
ค่ะ
<laughs> อารมณ์เย็นเนาะดูที่หลาน วิ่งไล่ตีกันก็ยัง หัวเราะได้ก็ยังขำได้อะไรเงี้ย
อืม แล้วความรู้สึกตอนนี้เราเป็นยังไงพี่พอเรามีปัจจัยต่างๆที่เป็นแบบสิ่งวุ่นวายรอบๆตัวอย่างเงี้ยค่ะ
ก็พี่ก็เฉยๆเลยค่ะ
เรารู้สึกอารมณ์ดีเหรอพี่
อารมณ์ดีเฉยๆ เออไม่เป็นไรอะไรเออมันก็มันก็เลยหัวเราะบางทีก็หัวเราะตามเขาไป หัวเราะไป บางทีลูกยังบอกเลยแม่หัวเราะอะไรอ่ะ
<laughs> มันคือความสุขจากข้างในไหม
<laughs> ใช่ค่ะใช่
อันนี้สังเกตได้จากครั้งที่เท่าไหร่คะในการรักษา
เออพี่ว่าครั้งแรกมันก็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 เห็นแล้วนะ
หมายถึงกลับบ้านไปอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
เราก็รู้สึกอารมณ์ดีเลย
ใช่
แล้วอารมณ์ที่เราใจร้อนขี้หงุดหงิดอย่างเงี้ย มันสะสมมาประมาณกี่ปีคะพี่
โอ้โหเป็นยี่สิบกว่าปีแล้วเหรอ
เป็นอย่างนี้มาตลอดเลยเหรอ
ตลอดตลอดตลอดแต่ ตอนเด็กๆพี่ไม่เป็นนะตอนเด็กๆไม่เป็นตอนเด็กๆพี่จะเป็นคนอารมณ์เย็นมากเป็นคน
ค่ะ
อ่า คือเป็นคนใครๆก็บอกว่าเป็นคนใจดี
อืม
อ่าแต่ปัจจัยที่ว่าเออเราเรามีครอบครัวอะไรเรื่องวุ่นวายมัน จะเป็นเรื่องเศรษฐกิจจะเป็นเรื่องอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เรามันต้องดิ้นรน
ค่ะ
อ่าก็ทำให้เราแบบมันมันร้อนรนไปหมดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
มันก็สะสม
ก็สะสมสะสม
เป็นอารมณ์ต่างๆของเราแบบนี้
ใช่
อารมณ์ตรงนี้ตอนแรกพี่โอได้คาดหวังไหมคะว่าเราจะเปลี่ยนไป
อืมพี่ พี่ก็ดูคนอื่นเขาว่าเออดูคลิปคนอื่นเขามันเป็นไปได้เหรอ
<chuckles> ค่ะ ดูไปประมาณกี่คลิปก่อนที่จะเข้ามาหาเราอะพี่โอ
โอ้ยดูเยอะมากค่ะ ดูเยอะมากดูตั้งแต่
ถึงสิบถึงสิบคลิปไหมพี่
ค่ะเลยค่ะ
อ๋อ แสดงว่าพี่โอให้ความสนใจกับการรักษาตรงนี้
ใช่ใช่
อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราสนใจการรักษาแบบนี้คะพี่
ก็ดูดูหลายๆคลิปแล้วมันประทับใจ
ค่ะ
ว่าเออทำไมหมอ เก่งอย่างนั้นเชียวเหรอที่แค่ฝังเข็มนะที่แค่ฝังเข็มมันเป็นอย่างนี้อะไรเนี่ยก็เอาคลิปไปให้ลูกสาวดู
ตอนนั้นความรู้สึกแบบนั้นค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยบอกเออเนี่ยแม่ก็เลยบอกลูกสาวบอกเออ แม่อยากจะฝังเขาบอกเอาสิลองลองดูสิแม่ เพราะเราไปรักษาอย่างอื่นมาก็ก็ก็รักษาหลายอย่างแล้ว
ค่ะ
ไม่ว่าการนวดไม่ว่าการไปหาหมอโรงพยาบาลก็ให้แต่กินยาอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็
ค่ะ ค่ะ อืม
พี่ก็เบื่อ
ค่ะ ประมาณรวมๆแล้วประมาณนานเท่าไหร่อะคะที่เรารักษา แบบอย่างอื่นมาค่ะพี่
โอ้ประมาณสักสามปีแล้วค่ะ
ก็คือทานยามาตลอด
ก็ทานแต่หาทานยามาตลอด
ค่ะแล้วตอนแรกที่พี่โอดูคลิปแต่ว่ายังไม่ได้ตัดสินใจมา
อืมดูคลิปแล้วไม่ได้ตัดสินใจมา
ค่ะ
ก็แบบพูดจริงนะ
ค่ะ
ว่าไม่ค่อยเชื่อ
เหรอคะ
ไม่ค่อยเชื่อ
วันนี้ผลการรักษาที่เราได้ที่เราสัมผัสกับพี่มันมันเป็นเหมือนเรื่องที่เราดูไหมคะ
เหมือนเหมือนกับที่ คลิปที่พี่ดูเลยอะ
<chuckles> วันนี้ความมั่นใจมากขึ้นประมาณไหน
อืม ก็ พี่พูดจริงๆนะคะ ก็ประมาณเก้าสิบห้าค่ะ
อืม
เก้าสิบห้า
ก็วันนี้ยังไม่ยังไม่ครบคอร์สด้วย
ยังไม่ครบคอร์สด้วยยังค่ะยังเพิ่งจะมาแค่สี่ครั้งเอง
ค่ะ
ค่ะ
ปัญหาต่างๆที่เรามีหนักๆอะค่ะพี่ตอนแรกอะ ที่ที่พี่ทำให้พี่โอมาคือในเรื่องของอะไรบ้างคะพี่
อ๋อเหนื่อยค่ะเหนื่อย
ค่ะ
เหนื่อยเหนื่อยมากๆเลย
จ้ะ
อ่า
แล้วก็ในเรื่องของที่พี่โอบอกมีความหนัก
อ่ามีความหนักมีความนั่นก็หายไปแล้วตรงนั้นหายไป
มันหนักตรงไหนบ้างพี่
ตรงบ่าไหล่
ค่ะ
ตรงข้อต่อทุกๆข้อต่อ <laughs> เดินตามตัว
จ้ะ
อ่า
ตอนนั้นนี่คือมีเรื่องของอาการบวมด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันบวมตลอดหรือว่ามันเป็นพักๆพี่
เหมือนกับมัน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 เป็นมันเป็นข้อทุกข้อต่ออักเสบนะคะ
ค่ะตรงไหนบ้างพี่พี่โอนอกจากมือนะ
ค่ะ ข้อต่อข้อต่อตรง อ่า ตรงแขน
ค่ะ
นะคะแล้วก็ตรงสะโพก
ค่ะสองข้างเลยนะ
แล้วก็ตรงข้อฮะแล้วตรงข้อมือ
จ้ะ
อ่า มันมันมันหนักหนักแล้วก็ข้างหลังอะค่ะข้างหลัง
อืม
ที่บอกว่ามันหนักๆที่บอกเหมือนกับยกหินหลายๆโลเลยอ่ะ
รวมกัน
ค่ะ แล้วก็ทำ
ก็คือเป็นตลอด
ใช่ค่ะใช่
ครั้งแรกที่ที่พี่โอนั่งตรงนี้แล้วก็สัมภาษณ์ก่อนที่จะรักษาพี่
ค่ะ
เรารู้สึกอยู่ตลอดเลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
แล้วความรู้สึกวันนั้นกับวันนี้ต่างกันประมาณ
โหวันนี้เบาเลยไม่มีอะไรเลย <laughs> เบา
วันนี้อาการบวมหรือว่าการเจ็บปวดอย่างเงี้ยต่างๆมันมันคลี่คลายขนาดไหนคะพี่
เอ่อสำหรับตัว
ค่ะ
แขนขาแขนแขน แต่ถ้าพูดถึงว่านั่นก็ขายังมีอยู่นิดหน่อย
ค่ะ
อีกนิดหน่อยเองที่ว่าเออมันจะมันจะ มันจะปกติ <laughs> แต่ขานี่มันเป็นมันเป็นมากอ่ะมันยอมรับว่าเป็นมากเป็นนานมากๆแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราชะล่าใจไม่ได้รักษา
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องการขับถ่ายเป็นไงบ้างพี่โอ
อ๋อมันก็มันก็ดีค่ะแต่เป็นบางครั้งที่ว่า เอ่อพี่จะเป็นคนกินน้อยไง
ค่ะ
แล้วมันก็ไม่ค่อยมันก็จะไม่ค่อยถ่ายแล้วพอหมดพอมันจะถ่ายทีเนี้ย มันจะออกครั้งแรกๆเนี่ยมันจะมันจะแข็งหน่อย
จ้ะ
แล้วพอมันออกไปแล้วทีนี้มันก็มันก็เป็นปกติอะไรเงี้ยค่ะมันก็อ่า
ค่ะ มันมีความเปลี่ยนแปลงไหมพี่หลังจากทำ
ก็ก็มีความเปลี่ยนแปลงค่ะเพราะเราไม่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 เบ่งแบบทรมาน
ดีขึ้น อ๋อเมื่อก่อนนี้จะทรมานในการเบ่ง
ใช่ใช่ค่ะ
การนอนเป็นยังไงบ้างคะ
โหพี่หลับดีมาก <laughs> ตั้งแต่มามามาฝังเข็มนี่พี่หลับดีมาก
จากจากเดิมนี่คือ
คือตื่นขึ้นมา ก็ตื่นขึ้นมากลางดึกเนี่ยพี่สามารถหลับได้จนถึงเช้าอยู่
อื
อ่า
ม หลับสนิท
สนิทค่ะสนิท
แล้วจากเดิมที่เรามีปัญหาเรื่องการนอนไหมคะ
โอ้โหพี่นอนไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยหลับ
ค่ะ
เวลาถ้าหลานตื่นแล้วอย่างเงี้ยแล้วมันมันมีเสียงอย่างเงี้ยพี่จะนอนไม่หลับแล้ว
อืมอืม
แต่เดี๋ยวนี้หลับหลับเขาเขาจะเสียงดังยังไงพี่ก็หลับ
ค่ะ
อ่า
ดีขึ้นนะปัญหาเรื่องการนอนสะสมประมาณกี่ปีพี่
ดีขึ้นค่ะ อืมประมาณกี่ปีเหรอตั้งแต่พี่พี่รู้สึกว่าพี่เป็นวัยทองอ่ะตอนประมาณพี่หมดหมดหมดประจำเดือนสักพักหนึ่งพี่ก็จะมีอาการแล้ว
ค่ะ อืมอืม
ค่ะ
ถึงห้าปีไหมพี่
โอ้โหนี่พี่หกสิบห้าแล้วตอนที่พี่หมดประจำเดือนพี่พี่สี่สิบเจ็ดน่ะ
อ๋อก็สิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีเป็นมาตลอด
<laughs> ใช่ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> เรื่องเวียนศีรษะอะค่ะพี่
อ๋อหายแล้วค่ะ
เวียนศีรษะนี่คือเราเป็นมาประมาณกี่ปีพี่
เป็นมาตั้งแต่ ก่อนจะเป็นความดันพี่ความดันพี่ยังไม่รู้แล้วพี่เป็นความดัน
ความดันนี่ประมาณรวมๆแล้วประมาณกี่ปี
ประมาณยี่สิบกว่าปีได้
อืมเป็นมาตลอดยี่สิบกว่าปี
ใช่ก็กินยามาตลอด
ค่ะ
ค่ะ
มีเรื่องของเวียนศีรษะแล้วก็
เวียนศีรษะค่ะใช่ตาพร่าค่ะ
ตาตาพร่า ตอนนี้คือเป็นยังไงบ้างสองอาการเนี้ยพี่
เออหายแล้วไม่มีแล้ว <laughs> ไม่มีแล้วไม่เป็นแล้ว
อาการตาพร่าของพี่โอเป็นยังไงคะตอนที่เวลามอง
มันเหมือนกับหนังตาละหนังตาข้างบนมันหนักๆมันหนักๆแล้วมันเหมือนกับภาพไม่เต็มจออ่ะ
จ้ะ ค่ะ
อ่า
คอร์สคุณหมออะค่ะที่ส่วนใหญ่พอคนไข้รักษาไปแล้วจะบอกว่ารู้สึกเหมือนย้อนวัยกลับไป อันนี้พี่โอรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ ก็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  ก็เหมือนกับเรา มีร่างกายที่ไม่ไม่ไม่ใช่ตอนนี้ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ที่หกสิบกว่านะตอนนี้พี่ว่าพี่อยู่ที่ประมาณสัก ประมาณสักสี่สิบห้า
อืม
อ่า
ย้อนได้หลายปีเลยนะพี่โอค่ะ
ค่ะ เพราะดูมัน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 ข้างในมันแข็งแรงไงฮะข้างในเราแข็งแรง
ค่ะ พูดได้จากความสดชื่นความสดใสอารมณ์ต่างๆสุขภาพของเรา
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ตอนอายุสี่สิบห้าเราทำอะไรอยู่พี่
ตอนสี่สิบห้า โหพี่ยังพี่ยัง วิ่งล่องระหว่างอีสานกับ กับกรุงเทพเลยขับรถไปตลอดขับรถไปมาตลอด
ค่ะ
อ่า
มี adventure อะไรต่างๆด้วยตอนนั้น
ใช่ใช่ พี่
ซึ่งตอนนี้มันเหมือนย้อนกลับไปตอนนั้น
ใช่ค่ะ
ขนาดนั้นเลยนะพี่
ค่ะ ผอมลงหรือเปล่า
ขอบคุณค่ะ
เอามีคนทัก
ผม อ่าค่ะคือเขาเห็นหน้าแหละแต่แต่บอกว่าน้ำหนักไม่ลงนะ
<laughs>
<laughs> น้ำหนักไม่ลงนะเขาว่าเออเหมือนเหมือนเหมือนแก้มมัน
เออมัน
มันกระชับ
มันยุบ
หายไป
ขึ้น
หามันยุบลง
อืมแต่เราเรายังไม่ได้ลดความอ้วน
ปกติปกติพี่จะเป็นเป็นเป็นอ่าปกติพี่จะเป็นคนพุงป่องไอ้เนี่ย
แก้ม
แก้ม
ไอ้แก้มป่องฮะแก้มเยอะ
แก้มเยอะ อืม
อ่า
อืมอืมอืม
เป็นคนแก้มเยอะ
นะของแถมนะพี่นะอันนี้
อ่าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอ
ความสุขกลับมาไหมพี่วันนี้
โอ้ยกลับมาค่ะกลับมาเลยค่ะ
อะไร
<laughs> กลับมา
อ๋อ
ดีใจขนาดไหนพี่ที่ร่างกายมันเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้
โหดีใจมากเลยถ้าหากว่าเราตัดสินใจไม่มาเนี่ย
มันมีตัว
มัน มันผิดพลาดมากเลย
ตัวดี
ที่ดีนะคะที่ตัดสินใจมา
ค่ะ แต่วันแรกที่พี่โอบอกก็คือแบบไม่ไหวแล้ว
มันทาแล้วเหมือนมันทาแป้ง
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วคือจะเป็นคนทนอะไรที่เจ็บปวดไม่ได้เลย
ค่ะ
ค่ะจะเป็นคนทน
นะครับ
<laughs> พอมันพอมันกลับคืนมามันก็มีความสุขอะเนาะ มันก็มีความสุข
ค่ะ
ตัวนี้กัดได้เยอะด้วยนะครับพวก
ให้พี่โอเอ่อพูดพูดถึงคนที่กำลังดูคลิปอยู่ที่เขามีอาการเหมือนเราอะค่ะพี่
มีในในหนัง
โอ้อยากบอกว่าถ้าหากว่ามันมีปัญหาร่างกาย
ค่ะ
มาเถอะค่ะไม่ผิดหวัง
ค่ะ
ค่ะไม่ผิดหวังเลย
อันนี้พูดได้จาก
ที่ลองใช้
ความเปลี่ยนแปลง
จากใจจากใจจากการเปลี่ยนแปลงเลยเนี่ยที่ร่างกายเปลี่ยนแปลงเนี่ย
ค่ะ
นะคะ
วันนี้มันเบาลงประมาณไหนพี่
โอ้ โหเบามากเลย เบา ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเก้าสิบเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เนี่ยแน่นอน
ที่มันคลี่คลายไป
ใช่ใช
นะคะ
่
แล้ววันแรกที่เราเดินขึ้นบันได
โอ้ขึ้นไม่ไหว
ขึ้นมา
<laughs> สาวกันเลยอ่ะสาวยังสาวไม่ไหวเลย
ใช้เวลานานขนาดไหนพี่กว่าจะขึ้นมาได้
อืม ต้องไล่คนอื่นขึ้นก่อนนะ กลัวกลัวเขาจะรำคาญ <laughs> ใช่ใช่
คนอื่นจะไม่ได้ขึ้นใช่ไหม ค่ะ แต่วันนี้คือการเดินขึ้นบันไดต่างๆของเราเป็นยังไงบ้าง
โอ้ค่ะดีขึ้นค่ะดีขึ้นดีขึ้นเลยแหละคือปกติจะก้าวแบบว่าเป็นขั้นไอ้นั่นไม่ได้เลยต้องเอามาเอาขามาชิดกันตลอด
ค่ะ
<laughs> ต้องยกขาหนึ่งแล้วเอาอีกขาหนึ่งมาชิดกันแล้วยังไม่ค่อยอยากจะขึ้นเลย
ค่ะ คือค่อยๆขึ้น
ถ้าค่อยๆขึ้น
อย่างช้า
โหมันหนักมากมันหนักมาก
ๆวันนั้นก็คือหนักทั้งตัว
ใช่ใช่
แล้ววันนี้การขึ้นบันได
โอ้ดีขึ้นเลยค่ะดีขึ้นเห็นไหมเห็นพี่ขึ้นไหม
เห็นอยู่
ดีขึ้นนะ
อันนี้คือเราก้าวเป็นเป็น step แล้วเป็น step แต่ว่าไม่ต้องก้าวชิดก้าวชิด
เป็น ได้เลยค่ะได้เลยว่า ใช่ใช่
ค่ะ
อ่า
คิดว่าการรักษาตรงนี้คุ้มไหมพี่
โอ้ยคุ้มค่ะคุ้มมาก
อยากให้พี่โอยืนยันตัวตนนิดนึงอะค่ะว่าเป็นเคสคนไข้จริงๆนะคะมารักษากับเราจริง
ใช่ค่ะพี่เป็นคนไข้ค่ะคนไข้จริงๆ
ๆค่ะ
เป็นมารักษาจริงๆค่ะ
บอกชื่ออายุอาชีพนิดนึงได้ไหมพี่ว่า ทำอะไรอยู่
อ๋อ พี่ มา มัทนาปวีค่ะ
ค่ะ
อ่า เป็นแม่บ้านลูกๆทำธุรกิจทำงานก็มี ค่ะ
อายุเท่าไหร่คะปีนี้
ใครคะ พี่เหรอ
ใช่
พี่ก็ปีนี้หกสิบ ห้าแล้วค่ะ
ค่ะ ฝากอะไรถึงคุณหมอสองท่านนิดนึงค่ะ
อืมคุณหมอสุดยอดค่ะ สุดยอดจริงๆค่ะ
ขอสั้นๆนะ
ค่ะสุดยอดจริงๆค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ